Intro ครับ intro นี่ intro นะครับ intro มีหัวใจ
เอายูจินมาขายครับไม่เป็นไรเอาไปเลย200ไม่ต้องเอายูจินกลับไปด้วย
ของกากมีเยอะแล้ว
ยูจินพี่ ยูจินน้ำเยอะแล้ว
ช็อตกันการ์ดไม่ดีแล้วครับการ์ดกำลังร้องไห้
ไม่จะเปลี่ยนเหรอ
โคตรเชี่ย
เปลี่ยนเป็นสองสาย
ในจังหวะนะแบบซองคุมเสียต้องเข้าแล้ว ซองคุมสับง่ายช็อตกันได้
ไม่ง่ายเลยมันสองเก่าเลย
เก่าเลย เก่าที่โซ่
นี่
เป็นสาม
เป็นหนึ่ง
ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ไม่น่าเปลี่ยนเลย
กูอ่ะบาทิออนสีบู
แต่ก๊อฟได้เช็คไม่ได้น้องลุกได้แค่แวน
มันกูการตีลุกกูการตีลุกว่ะ
มาเดออน มาเดออนตัวจริงลุกเลียได้ได้เช็คได้นะ
เรียลุกได้การตีลุกด้วย
ได้เด็กแต่เช็คไม่ได้ ขอให้มา6 3
กัชชา
ตึงเลยกูเริ่มหลังไม่ได้จั่ว
เนี่ยมึงทิ้งเกียร์สามเนี่ย
รอ ทิ้งพอดี โซออกสับแต่กล่อง
เฮ้ยมันได้ชัวร์
ชัวร์ต้องได้จั่วเพิ่มเนี่ยแต่ได้แค่นี้
เนี่ยเจอเครื่อง
บวก5,023
เข้ามา
ไม่21ลงทิ้ง
ขี้
ดูท็อป2คือเหมือนแต่ก่อนจบเทิร์น
เดี๋ยว โอ้โหแต่ละใบ
ทิ้งได้ เริ่มหลังชาร์จ3
ไปชัวร์ ไปเข้าโซ่
อ่านออกอะ
ไอ้เหี้ยลืมไปมันไม่โซ่ไอ้สัส
ฮัลโหลแม่บอกบอกแล้ว
เกียน โดนแน่
แม่บอกบอกเองอีกทีก็ได้
ชิ้นตัวบวก 5,000
เข้ามา
15ตัวที่
ฟอน
เอ้า
ออก
ตอนเย็นเดียวกินอะไร
ไอ้เหี้ยหนึ่งใบไปเกียร์สอง
ทิ้งกลับไป3เท่าเดิมไล่
เกียร์สองโซชาร์จคืน
ตัวการหนึ่ง
เดี๋ยวกินด้วยเหรอ
โชว์เกตต่าง3ใบ
ไม่เห็น
2 1 3
มองไม่เห็น
อยากกิน
ถ้าโชว์ให้มิเลดูจะทูเทคได้ไหมครับ
ต้องติดสติกเกอร์
ขอ
เนี่ยไม่เลีย
ต้องติดสติกเกอร์ให้มิเล
ไม่เลีย
ไม่เขามีนี่ไง
ไม่ใช่
ผู้จัดการ
เออไอ
ไอผมสั้นอุกกาบาตอ่ะ อันนั้นเขาบอกได้ว่าเกียรติต่างจริงไหม
แล้วก็แบบเล่นแบบส่วนตัว
เรื่องของมึง
เอ้า ไม่ได้อย่างนี้ โอ้ความเหลื่อมล้ำ
ขอ ทิ้ง หามาเดินเล่น อะไรว่า อะไร
อาจจะไม่ได้เอาเดทนะ
เริ่มจากดอก แปะ ขึ้นไปหน้าเข้ามา18
ข้าง
หมาบวกอีก5,000 21
เข้า
โนทิก
โนทิก
21
25
1 2 2ขึ้นมาอย่างนี้ เทิร์นหน้าไม่มีทิ้งอ่ะขึ้นมือมา กลับแต่กล่อง จบ
แล้วก็ ทิ้ง ไป บัตรมาสาม จั่วโซชาร์จ โซบัต เออหมดพิทักษ์ก็ได้อยู่ได้เฮีย
อย่าทำแบบนี้
ใช่ลุกไม่ได้ ส่งไว้แห้ง ขอ สวัสดิ์จั่ว หัว5,000หมื่น
ออเดอร์ลากา
13เอ้ย18
ฟอน
ตีมาสาม ดูสอง60,000ถูกดูด จิ้มตัวบวก5,000ถูกดูดเอาขึ้นมือ
เข้ามา
28สามได้
128เข้ามา
โหบอสนิท
ขี
จบ
เทิร์นหรอ ทิ้ง ชุบ คิดกัน
ไม่บอกว่ากระดูกสีเขียวจะมาวะ
อย่า
เจอกูอ่านหนังสือ
ชุบหมา คอ เดี๋ยวมากกว่าบวก5,000 13 23ชาร์จ6ครับ
28
ดูสอง ขึ้นมือใส่กล่อง คิวมุสโซจ่าย3ชัว ดูท็อป แปะ แวนตี13บาร์
2 1นี่นะ
บวก3 15,000
ทำไม ต้องเป็นพวกแกสองตัวเลย
สกิลมีลงมาแล้วความสามารถแวนตี4บาร์บวก13 26
เข้ามา ทำไมแกเกิดมาจะเป็นแกสองตัวตลอด
ฟอนต์ ฐานะมือ โอเวอร์
เจ็บ
เวลาซาเจตจั่ว ครับโอเวอร์ออก ซาเจตได้เช็คได้
ทีเดียว
ทีเดียว
ทีเดียวนะบวกอีกหมื่นไป ปากกาจะใคร
ซาเจตเบอร์หมื่น ก็100 ล้านซาเจตนะ
โอ้โหเชี่ย มันต้องบวกว่า
ไม่ต้องบวก ได้เช็คได้
เข้า
ประกาศในฟอร์แมตบัดดี้ไฟท์
คิว
สามารถใช้อันดู
คิวหนึ่ง
อันแฟกได้ ดูอัลแฟก
ตัวที่
คืออะไร
แฟกคู่พี่
ยังอ่ะ รีไทายท็อป2ขึ้นมาแต่ก่อน
เอาละ จับ
โชว์การ์ดหนึ่งดูท็อป
วาง
แปะ
ไม่สิจะสตาร์เจเข้าโซ
ดูท็อป
เฮ้ยมันแปะท็อปไม่ยอมเข้าโซ งั้นกูรับไปนะ ฮิว
คิวไม่ได้พลังซาเจน โนทิก
โนทิก
จบเทิร์น
ก็จะได้กูไหมฮะ จะ โอ้ยเยอะไปไหน
VEB09 หน้าตาเป็นไงวะ
ลืมสุดท้าย
ขอบบัฟ โซขึ้นมือ โซชาร์จ ขอหมด5,000
VEB09 นี่มันบล็อกท้ายๆเลยปะ
ของอะไร
ที่หน้ากล่องเป็นทาจิอะ
ประมาณกลางๆว่า
กล่องเรอา
น่าจะกล่องไออาร์
09แองกี้ปะ
สีเหลืองปะวะ
แองเจลเบด
ทำไมเขาค้างกันเป็น10 ลัง โอ้ไม่มี
09น่าจะไอ้กล่องเดียวกับอเมริกา
น่าจะกล่องท้ายนะ ท้ายภาคไม่ได้สั่ง ไหวตัวทัน
รับเตอร์ทัน ส่งมาหมด5,000ไม่มี ขอ
เป็นโอเวอร์ฟ้ามันตายไปแล้ว
ตี
เท่าไหร่
16 26 31
เดี๋ยวพฤหัสนี้ก็ CP เข้าอีกนะ
โอ้
ฮะ
CP 03
สาว
อ๋อ
รวยแบบ
ไหวตัวทันพี่
โอเค
ถ้า CP ถ้าไทยออกง่าย
15ไม่พี่
ถ้าไทยต้นภาคเงี้ยเดี๋ยว รีบระบาย CP ก่อน booster มันได้เรื่อยๆ
5,000คาราบาจั่ว แปด
แอนตีบาสามตัวสามตัว 15,000ตัวด้วยขึ้นมือ ตัวธนามือ5,000ไม่มีอะไร
เท่าไหร่
3 3 3ได้
แต่มันลุก
หรือเปล่า ลุกหรือเปล่า ทับมา 1
ทิ้งขี้อ่ะ
3 4 5 6ฮิว ออกข้าง ตัวเด็ก คาร์บาสลุก
นี่
เปิด5,000 38
กี่แรง
ได้เดียว
ลบ6ชิว15,000เป็น38เท่า15โอเวอร์เข้า
ดออข้าง
มันก็จั่วไม่หยุด
ตีเสร็จคาร์บาสลุกบนหมื่น ตีสบาสองบนหมื่น
คีย์เดียว
ที่เดียว คุยพวกแมงเฉย
จบเทิร์นรอ
เสร็จแล้ว
เทิร์นหน้า จั่ว คอ ได้เทิร์น
เพิ่มไหม
เพิ่ม
ถ้ามันหยิบเซนติเนลไม่ได้วะ
มันเก่งเกินเนี่ย
3R เลย
เดี๋ยวมันเก่งเกินไป
2R บางตัวยังสามารถหยิบเซนติเนลได้เลยทำไมกัน
ไม่บอก ตีบวยหมื่น30,000
30,000 33
มี
33
เอาเด็กเดียวดีกว่า23 29 ปุ๊บนี่ก็ นี่
สู้เขาจะว่าไอ้เดนมัน เอเนมี่สู้เขา
ไม่สู้น้อง
เฮ้ย
ลงมาโซบาร์หนึ่ง ดูท็อป
อ้าวถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ใช่พี่ ได้บท ลืมเริ่มเทิร์นชาร์จ3อันนี้5อันนี้บวก5,000เป็น15ข้างหลังบวก5,000
โอ้ยออกแล้วใช่ไหมออกแล้ว
ออกแล้ว
โอเค
2ได้
สองได้
เรียงแล้ว
เท่าไหร่
29
29 39ถ้ามันเรียงอันนี้เป็น39 49โอกาสไม่ได้เฮียพีจีเลย
คี
นั่นไง
ออซาเจ็ดหมด โนทิก
โอเค
โนทิกกับเอส
หายใจเข้ามา
คาร์บาร์ได้เช็คได้บวกเพิ่มอีก10,000ก็เอาข้างหลังออกไป15
ลบหนึ่งไลท์ เอาละถ้ามันจะตายก็ตายตรงนี้เข้ามา
โนทิก
เคี่ยวไปหน้าเหี้ยตกทิกบกมือเลยครับ
โซบาส2 ขึ้นมือใต้กล่อง โนทิกบวก10,000แรงมาก PG ไหมนั่นว่าแล้ว
นี่คือใบสุดท้ายฉันแล้วนะ
แปะ
แปะด้วย ให้มันแปะทิ้งเหี้ย
กลัวอะไรอะไรเช็คไม่ได้
มีไหม อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ
จบ
ต้องกดดีไวไหม
ยังไม่ได้กด
ยังเหรอ
ก็2ได้ไม่ได้กด
อ๋อมันก็ไอ้เหี้ยโอเวอร์
มันโอเวอร์ได้เช็คได้
ไอ้เหี้ยกูลืมไม่ทัน
เหลี่ยมแล้วโดนเหลี่ยมเลย
พัฒนา
ไม่น่าจะใช่แล้ว
ขอมันครับ ใช้ ไม่ใช้อยู่ ใช้แยกไม่เอา ส่งมา
สอง ไหล
ต้องมาเคยพัฒนาชนิดคาราบาธนาบอีก5,000
ลงมาเลยอ่ะ
เออดิ
อะไรกันได้บ้าง อ๋อดีกว่า ไอ้แค่โฆษณาแล้วก็ทำมาดีกว่า
ไม่ใช่วะ
ลืม
อ่ะคันนี้ตี
ไหล
23 31 36
ขออีก5,000 5,000
30ได้หลังคา ไอ้ซาเจนบกมันจะบอกก็ตอบง่ายวะ
แดมเช็คก็ได้เช็ค
จำเชื่อ
ไม่ให้ส่งไปเลย
ใช่เดี๋ยวนะ มีพีจีด้านหลังเลยเชี่ยบ้าจริง
ลาก่อน
เชี่ยไหวตัวทัน
ทันตัวไหว
บวก15,000
ทิ้ง
ไอ้ถูกดูดชนะบวก5,000
หมุนไปบายโซน
ชาร์จจั่ว พีจี
อือฮึ
ชี้ออข้าง
ปล่อยไม่ได้สินะ
คาราบาสลุกไปหมื่น ตี
เท่าไหร่
สลาสอง บวกอีกหมื่น
เลิกบวกก่อน
10 18 23 23 63 73มันก็มีพีจี ไอเชียนี่มันบอกกู
แหวนไม่ลุกเหรอ
ลุกไปแล้ว
อ๋อ เออวันดีวายนี่หว่า
กีวายไปแล้ว
จบเธอนะ
จบเลย
เทิร์นดาว
น่าแรงสุดแรงสุดในชีวิตกูละ
เหลือได้แค่นี้เพอร์ซนาไลท์ พันวิภา
กูไม่ใช่เดเมน
นี่เลยไฟนอลเทิร์นรอบที่หนึ่ง
กู
ถ้าถ่ายเสร็จแล้วฝากถามปิ้นด้วยว่าของพี่เข้าวันไหน
ได้พี่
ไม่ใช่เดเมนซะหน่อยที่จะติดเป็นแสนภายในเทอมเดียว ใช่
อันนั้นไดเวนพรีเมียม คิดเนี่ยมือมีกี่ใบไอ้เหี้ยแต่เดาก็
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ใบกู
เอาไป
ดำกูใช้เทนใบทัน ไม่แต่มันดียังดียังนะโซไม่นานละ
อยู่ดึงแล้วลายสองใบ ลืมเฮียซาเจ็ตต้องบวก5,000แหละตามร่างเก่า ตายแล้วแต่ช่างมันพีจี เปิดท็อป5
อ้าวไม่มีพีจีกูก็ตาย <laughs> สองที่แหละ
คอหนึ่งใบคอคนนี้ สับ
เชื่อมันกดดีไว้ได้
โซบะ ดีวาย
ไอ้สัตว์เอ้ย
คุณหลอกให้สับเดี๋ยวก็ต้องตัดให้
โอ้ย จ๋าอ่อน
เหตุผลว่าทำไมมันโดนกด25ที
มันจ๋าอ่อนได้ไง
คอการติด
มันปัญญาอ่อนได้ไง ตีมันไม่ตายทีแมงสาบเอ้ย
ฉันน่ะไม่ใช่แมงสาบเป็นราชันลิขิตก่อนเอ้ยชะตากร
ลิขิตกรโดนตบไปแล้ว
ลิขิตกรไปเซอร์เวย์วัดเทคมันเป็นไง
เดี๋ยวมันป่าดกหวีดด้วยพี่
ตีบวกมือ
ไป
30
10ขอ15 23ใช้ไม่ได้ดีอ่ะ นี่ บายเกสาม ชีวิต5,000
ตี13 23 22 8
23 8โอ้ยขอได้หมื่น ไม่ หมื่นได้23 28
คิวทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งคนนี้คาริชาแล้วคาร์บา เป็น มีซาเจ็ตใบเดียว ซาเจ็ตมีใบเดียว
กล้วย
อ่ะ นี่กับ นี่ แล้วก็ซาเจ็ตตกดอกสกิล ยัด เรซาเพิ่ม คอซาเจ็ต ตัวที่คอบวกตัวละ5,000บวก5,000นี้บวกเป็น15,000เลยข้างหลังบวก 5,000เทคลงสนามโซบัส
ฉันไม่ตายเลย
ดูท็อปแปลไว้ที่เดิมแล้วก็บวก5,000 20,000
ไอ้เหี้ยติ๊กกันนอนเท่าไหร่
เพอร์โซนาอะไรอันนี้บวก7,000เป็น15 15 28 38 38 4 4 3 3ได้
48ได้เดียว
วัดเหรอ
มึงแปะที่เดิมไอ้สัส48
ถามแค่นี้ว่าวัดหรือเปล่า
53มึงเท่าไหร่นะ
กู48เอ้ย43
43ไอ้เหี้ยนี่ก็ได้เดียวกันขอ สองได้อะสองได้สองได้มา ถ้าจะตายก็ตายตรงเนี้ย
นี่เดี๋ยวเกมมันจะจบไปอ๋อข้างแล้วกัน ข้างนี้บวก15บวก1คี ฮิวอุ้ยอันนี้ไม่ได้เรียงเลยนึกไม่คาดไม่ถึงว่าจะออก
ไอ้สัตว์เอ้ย
บวกอีกหมื่น อุ้ยออกมาอีกแล้ว
อุ้ย สามลูกเลยเหรอ
ก็ยัดข้างหมดแล้วกัน
มึงเอาอีกลูก
บวก อีกคีหนึ่ง
มึงยอมที่ซ้อเรียกกูแล้วมึงอะไร
ไม่เอาตีแวนนั่นแหละเราใจดี
เท่าไหร่
ได้เช็คได้ด้วยอ่ะบวกให้อีกหมื่น
โอ้โหเออเกินกราฟกูแล้ว เข้ามา อุ้ย
โนทิก
ไอ้ไม่รี อุ้ยดอจ่วยเฮีย
จบแล้ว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 